เอาละสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผม Miremu กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ใน Grow a Garden นะครับ วันนี้อัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็จะมาสอน วิธี ทำอาหารตรงกลางไงให้ได้ของเยอะๆนะครับ แล้วได้แบบระดับ ของ reward เยอะๆเลยใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งของผมเป็น ดี วาย นะครับ เป็น ดี วาย แบบอันยักษ์แบบนี้เลยนะครับ ระดับ ดี วาย แบบยักษ์ยักษ์ อาหารยักษ์นะครับแบบนี้ของผมนะ ของผมอะใหญ่มากนะครับ แล้วเป็นระดับ ดี วาย ด้วยนะครับ ซึ่งของ ไปจะเป็นของระดับ อ่า Prismatic นะครับ แล้วก็เป็นของที่ขนาดใหญ่หมดเลยนะครับ วิธีทำของขนาดใหญ่ก็ผมใส่เจ้านี่ไปด้วยนะ เจ้ามะเขือเทศยักษ์ไปด้วยนะครับ มะเขือเทศยักษ์สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าขอให้เน้นเป็นขนาดใหญ่ๆนะครับ มันก็จะ drop มันก็จะ drop เป็นของชิ้นอาหารใหญ่ๆเลยนะครับ ผมอันนี้ก็คือก็คือของที่ผมใส่ไปคือ Candy Blossom นะครับ สองอันนะครับ Dragon Pepper ยักษ์นะครับ อ่า Sugar Apple แบบยักษ์นะครับ ยิ่งของใหญ่นะครับ เราก็จะได้ยิ่งของเยอะนะครับ ถ้าเรามาดูตรง reward นะครับ reward มันจะมี บอกให้เลยนะครับ คือระดับก็ตามนี้เลยนะครับ คือสีเขียวจะเป็น Uncommon นะครับ สีฟ้าจะเป็น Rare นะครับ สีเหลืองจะเป็นระดับ Legendary นะครับ อ่า สีม่วงสีม่วงจะเป็น Mythical นะครับ สีแดงจะเป็น Divine นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Prismatic นะครับ ซึ่งแต่ละอันนี่ มันจะสุ่มในสุ่มอีกทีนึงนะครับ สมมติ rate เราอยู่ตรงช่อง อ่า Divine นะครับ ซึ่งเหมือนของผมเนี่ยอยู่ระดับ Divine นะครับ มันก็จะสุ่มตั้งแต่อ่า Mythical นะครับ มันสุ่มตั้งแต่ Mythical จนถึง Prismatic เลยนะครับ ที่มันจะสุ่มออกมานะของนะ แล้วก็ยิ่งของใหญ่ๆนะครับ ของเราก็จะได้เยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ แนะนำก็คือ ปั๊มของใหญ่ๆไปทำนะครับ ซึ่งที่ผมใช้ก็ ใครมีแคนดง Candy Blossom หรือว่าผลยักษ์ๆใหญ่ๆแนะนำให้เป็นผลใหม่ๆนะครับแนะนำให้เป็นผลแบบ ผลยักษ์ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปนะ มันก็จะ drop ของใหญ่เข้ามาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำลองผมจะยัด sugar อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำผลแรกนะครับ อยากให้มันติดง่ายๆนะครับ หาเป็นผลใหญ่ตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาก็แนะนำให้เป็นผลใหญ่ด้วยก็จะดีนะครับ แบบ ใหญ่กับใหญ่อะอยู่ด้วยกันครับ มันจะเป็นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองหาก่อน ผมน่าจะไม่มีผลใหญ่แล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าผมเอาออกนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวยกตัวมาให้ ก่อนที่เราจะไป reward ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอารหัส รหัสหนึ่งเอาผลไม้มาให้นะครับ เป็น อ่า Bone Blossom นะครับ เป็น bone ยักษ์นะครับ เรากด Empire มากัน Empty นะครับ <laughs> กดย้อนมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา Candy Blossom ยัดสักสี่ห้าผลนะครับ ซึ่งของในนี้นะครับ ของในนี้จะมีเป็น ร้านค้านะครับ ซองนะครับ ของที่เราอยากได้จริงๆก็จะมีซองเนาะ แล้วก็สเปรย์เป็นสเปรย์ไฟเป็นสเปรย์ระดับสุก ซึ่งดีมากๆครับ สเปรย์สุกนะครับ แล้วก็มี shard ใหม่นะครับ shard เป็น shard สุกเหมือนกันโคตรดีนะครับ แล้วก็ไข่ในนี้ก็จะมีเป็น Ferret Slot นะครับ Sushi Bear นะครับมัวรา Bunny นะครับ ในซองก็จะมี tomato Grand Tomato นะครับ เป็นของ rare ซึ่งผมได้มาแล้วล่ะ แล้วก็ Pancake Stack นะครับ ซึ่งยังไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ผลใหม่เป็น ทาโก้ ทาโก้นะครับ taco fern นะครับ ซึ่งเราอยากได้ไข่กันอยู่แล้วล่ะ ในนี้มันไม่มีขายด้วยนะครับ ไข่พวกนี้เดี๋ยวนี้ไข่มาทำเป็นสายฟรีนะ แต่ว่า patch หน้าน่าจะเป็นสายเติมแหละปกติแหละ patch หน้าแล้วรอกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาให้ละ ชืบ ผลใหญ่ๆนะครับ อ่าแล้วผม จิบไปก่อนนะครับ สองอัน สามอัน สี่อัน คือยิ่งผลใหญ่นะครับ ยิ่งใช้เวลานานนะครับ คือถ้าอันเนี้ย คือผมที่ผมใส่ไปแบบผลใหญ่ทุกผลเลยนะครับ แล้วก็เป็นระดับ prismatic ระดับ ดี วาย ผสมกันนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับในการทำอาหารเสร็จนะ อันนี้ผมจะให้ดูอีกรหัสหนึ่งครับ ผมใช้อันเล็กนะ คืออันเล็กมันจะได้แบบ อ่า แบบนี้ครับ ซึ่งคืออันเนี้ยระดับ ระดับ กากเลยนะครับ อันนี้ได้ common มาด้วยนะครับ ซึ่งคือผมยัดอาหารกากๆ ถ้าเรายัดอาหารกากๆ แล้วก็ยิ่งเป็นผลเล็กๆก็จะได้ของแค่นี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมยัดเข้าไปมันเป็นของชิ้นใหญ่หมดเลย เราก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ โอเค เข้าใจกันเนาะ เดี๋ยวผม เอาผลยักษ์ใส่ไปให้ดูแล้วกันนะครับ มา ถึงเวลาแล้วล่ะ Candy Blossom ครับ submit ไปเลยนะครับ submit Candy Blossom นะครับ มีสองอัน ไปสองอัน ร้อยกิโลนะครับวันนี้ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะ ผมบอกไปแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเลยนะครับ อะไรหายวะ <laughs> ตายแล้วน้อง ผมอยากให้เกมมันทำระบบเรียงช่องมา อันนี้มันไม่ได้เรียงนะ หลังจากที่เราใส่ของหรือว่าเอาของไปเทรดคนอื่นของมัน ของมันไม่เรียงช่องเลยนะครับ ของมันช่องหายไปเลย อ่ะ อันนี้ไป หายจริง เดี๋ยว Candy Blossom อ้าว ของหายนะครับกระเป๋า อ่ะ นี่อีก ปรับ Bone Blossom ครับ นี่ Candy Blossom อ่ะยัดไป อันนี้ผมของใหญ่ล้วนเลยนะ แล้วเราก็จะกดคำว่า Cook นะครับ เพื่อทำอาหาร มันใช้เวลานานเห็นไหมสี่สิบเก้า นาที อันนี้ผมว่ามันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าผมเอา Sugar Apple ใส่ครับ แนะนำใส่ใหญ่ก็คือใหญ่ห้าผลเลย มันน่าจะได้ระดับ มันน่าจะใหญ่แหละ แต่ว่ามันน่าจะเล็กกว่าอันนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าอันนี้ผมได้ถึงห้าสิบเก้านาทีเลยนะ แบบหนึ่งชั่วโมงอะมาเราจะลองยัดกันดีกว่าครับ แล้วเราพูดทุยเราพูดกันมาเยอะละก็ไปที่อันที่สี่นะครับ เราจะได้อะไรบ้างมา let's go ปึ๊บ โมจิเมาอุ้ย หนู หนูได้หนูมานะครับ โอเค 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 ขอไข่หน่อยดิ โอเค โอ้โห โอเค โอเค เราไม่ เราไม่ได้ไข่นะ นะครับ ตาม ตานี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้อยู่ในช่องนี้เนาะ แล้วเราก็ได้ มันมันนับตั้งแต่ช่องเนี้ย ช่อง Mystical นะครับ ซึ่งผมได้เป็น อ่า เจ้า Medium Toy นะครับ แล้วก็สเปรย์มานะครับ ซึ่งดีอยู่นะครับ เราได้ชาร์จมาปะ C H A R เราไม่ได้ชาร์จนะครับ เราได้แพ็คหรือเปล่า เราไม่ได้แพ็คด้วยนะครับ <laughs> คือบุญมีอ่ะ บุญมีที่เราได้ตัวละคร เราได้ เราได้น้อง น้องไข่ ไอ้น้อง น้องหนูมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหน้าตาหนูให้ดู นี่หน้าตาหนูครับ หนูนะสุ่มสีหรือเปล่า ดูอีกทีนึงครับว่ามันสุ่มสีหรือเปล่า อันนี้ได้มาสองตัว อุ้ยสุ่มสีด้วย น่ารักด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาออกสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วมาดูความสามารถกันดีกว่านะครับ คร่าวๆนะ ผมไม่ได้แปล แปลแน่น แปลเก่งขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บ วางเลย เจ้าหนูทำอะไรได้นะครับ เจ้าหนูครับ โมชิเมา โมชิ โมชิ ไหนดูความสามารถดี ให้อาหารทุกตัวนะครับ อ๋อ active ที่มีอาหารแล้วก็น่าจะ เฮ้ย เอาดีๆ ให้อาหารทุกตัวทีละ หนึ่งจุดเจ็ด เลยเหรอ ตัว ตัวฟาร์มใหม่นั่นนะครับ ตัวฟาร์มเวลใหม่นะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบ นาทีจะให้ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยสิบ สิบหน่วยเลยนะครับ โคตรโกงนะครับ ตัวใหม่ ตัวปั๊มเวลชั้นดีเลยนี่หว่า ปั๊มเวลใหม่นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ มาเรามาเปิดไข่เนี่ยนำโชคด้วยอ่ะ ขนาดนี้แล้วอ่ะ ถ้าได้นะมึง ลั่นลั่น โอ้โห ผมว่าผมต้องเคลียร์ <laughs> ต้องไปเคลียร์แล้วล่ะเนี่ย เกลือเวอร์นะครับ อ่ะคิซึเนะนะสำหรับใครอยากได้คิซึเนะมา ทักมาเดี๋ยวผมเอาโอนให้เลยครับตัวแรก ประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับ